สวัสดีจ้า น้องมดรสริน มื้อนี้น้องมดสิพามาสอยดาวอยู่วัดจอมศรี อำเภอกุมภวาปีนี่ล่ะจ้า ใกล้บ้าน พอดีมาธุระ เบิ่งร้านค้าร้านขายพู้นน่ะ เต็มเลยจ้ะ พาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะพู้นน่ะ เบิ่งบริเวณวัดเพิ่น กว้างกว้าง มีหมอลำสามมื้อจ้า มีหมอลำสามวัน มื้อแรกผ่านไป
เพิ่นบ่ทันออกมานะ
มื้อที่สอง มื้อนี้บอยศิริชัยจ้า วันที่สอง วันที่สิบเอ็ดเนาะ หมอลำมาแล้วตอนนี้ ร้านค้าร้านขาย หม้องสอยดาวอยู่ไสล่ะ <coughs> ป๊าดแค่ เขาคือบ่เอาใส่ เนี่ยเบิ่งบริเวณวัด อันนี้ลานหมอลำพี่ทางขวาพี่ นี่บ่ประตู เชิญสอยดาวการกุศล
ก็เขาเจ้าได้ไปยัง มามาโจกันอยู่น่ะ
<laughs>
นี่ก็ได้ได้จะคน
มื้อนี้
อื่นพุ่นเหรอ
มื้ออื่น
อื่นพุ่นเหรอมันเสียวลงมือแรก
เบิ่งเตียงพู้นน่ะ ป๊าด มีเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ มีจักอันสอยดาว มีจักทาง นี่เต
เชิญค่ะเชิญค่ะรางวัลเยอะแยะเชิญค่ะ
ป๊าดข้าวเปียก มีทุกรางวัล
รางวัลเยอะแยะค่ะ
มา มาลองเบิ่ง
มาค่ะ
เอาใส่ไปจ้า
ใส่หมดแล้วค่ะ
เอาใส่ไป
ใส่ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็ได้เตียงกันสองคนเหรอ
หาไปเอาน้ำกัน
หมอลำมาโจกก็ได้แบบนี้
จับใส่ จับในบาตรเต
มีค่ะ ลงหมดแล้ว
สแกนก็มีเต
ค่ะ มีสแกนก็มีกล้วยมา เอาเหมากล้วยเหมาเหมาตะแค เหมาตะแคมามาลูก
เป็นไม่ได้ครับ
มันคนละบาทพุ่น
ก่อน
โอ้ยกันยังว่าออกมาอีกก็
ใบเดียวนะครับ
เอาไปก่อนใบหนึ่ง
เห็น
ลุ้นตัว
แล้วจะเสียบมันนี่
<laughs> ต้องลุ้น
เสียบทั้งพุ่นบ่
นี่เด้
เบอร์สิบสองผงชูรส
ฮะ
นี่ครับ
ผงชูรส
แล้วล่ะบ่
เดี๋ยว ไปหาเบิ่ง
ยี่สิบ สบู่
ลองเบิ่งดูเพิ่นเอาลงเบิดไปนี่คือได้แต่ผงชูรส
จังหวะเบิ่งดูนี่
จับเลยครับ
มือบ่หมานคือเพิ่นนะ
แม่นบ่มือบ่หมาน
มือบ่หมาน
เบอร์สิบสามขนมอีกครับ
นมอีกแล้ว
ขนม เฮ็ดบุญ
ฮะ
ลองดูล่ะหนู
เบอร์สิบห้าสปอนเซอร์เอาครับ อืม
เอาทุกไห
มาเลย
ต้องหาจกทุกไห มึงดูสิได้บ่ไหนี่
เบอร์สิบเอ็ด
นี่ของหนูเด้อนี่ มาลอง บ่เคยจับจักเที่ย ไสล่ะเจ้าของเพิ่นทางใด บ่ต้องย่างไปไกลเลยตอนนี้ใกล้ๆนี่
เบอร์สี่
นี่ของหนูเด้อ
ยาดมอ่า
เอา เอานี่ฮะหนู บาทหนึ่ง ได้แต่ยาดมเตเอา ใส่ถุงให้หนูนำแหน่
สอง ของขวัญอ่า เลือกเลย เลือกเลยของขวัญ
ของขวัญ มีกล่องของขวัญก็มีติ
เอา ไม่ไม่
<laughs> อ๋อ ตู้เย็นก็มี พุ่นน่ะ
เบอร์เก้า อิชิตัน
เบอร์เก้า อิหยังนี่ ยาดมรึสเปรย์อิหยัง
ยาดมของอัน ต้องตู้จ้ะ
อืม ของหนูบาทหนึ่ง
เบอร์สิบหกมาม่า
ขนาดรุ่นทุกอันเดะนี่ เบิ่งให้หนูแหน่ เจ้าได้หยังยาย เออ พอดีซันไลเบิด นี่ของหนูเด้อ ใส่ถุงให้หนูแหน่
อ่ะ
เจ้
เอาใส่ในกล่อง
มีหยังเนี่ย
ฮะ
<coughs> นี่
อ่า
ใส่ถุงให้หนูแหน่ หนูสิไปหาจับเอาอีกอยู่
ใส่เลยจ้ะถุง
ได้หยังแหน่
เบอร์สิบสาม
โอ้ย
ขนม
ขนมห้าบาทจ้ะ <laughs> ติ <laughs> ตายแล้ว <laughs> หาเดี๋ยวไปรุ่นอีกก่อน นี่พี่น้องสอยดาว สอยดาว ขนมห้าบาท เด้อ
เห็นไหมคะเอาไปกินไป
เด้อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เด้อ
จ้าอันนี้ของพี่นะ กองไว้กันเด้อ
ได้สองชุดเลยเหรอ เนี่ย
คือได้ดีแถมดู
ต้องหั่นปั๊บ
ยี่สิบ
ปั๊บพนุ่ม
เอาใส่เองผงชูรสนี่ก็ใส่นะ
สบู่จ้าใส่เองเลยก็ได้จ้า
เอาอย่าง
เมื่อไป
สาม
สามขัน
เบิดไปนี่ นี่
อ๋อเดี๋ยวได้จ้าแป๊บนึงนะ
สิบสาม
ขัน
ฮะ
ขนม
ที่สามขนมอีก
ขันขึ้นหนาหักแต่
โบเบ
โบเบแล้วป่ะโอเค
อืมโบเบ
แม่เอาเอาถุงใส่เลยนะ
โบไป
เจ๊ของแม่เป็นอะไรจ้าเอาใส่ขันไว้กันนะ
แล้วไป ครับครับ
เปิด
สิบเจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ฮะ
อย่าล้างถ้วย
มีอะไรอีกอันหนึงอ่ะ
น้ำยาล้างถ้วยฮะพอดีน้ำยาล้างถ้วยเบิด
ขนมอีกไงเดีย
นะเอาอีกบัตรหนึ่ง
กินไปให้เร็ว
ไม่มันมีอีกอันหนึ่งไง ขนมสองขนมได้สองอันเอออีกอันหนึ่งไง มันคูณสองเห็นไหมน่ะ
เออ
ขนมสองห่อเป็นสี่ห่อด้วยนะ
เอาว่าอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวขาดทุน
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ของใครจ้ะ
ได้ยัง
ของพี่ต่อคิวเลยค่ะ
ครับ
คูปอง
สิบหก
สิบหก
ได้หงยัง
มามา
มาม่า
ยิบกันเดียวใส่ใจอย่างเดียว
อืมมาม่าเอาใส่ถุง <laughs> เบิด ได้แม่มาน้ำยาล้างจานเอ็มร้อยขนมสองห่อ
ขนมนี่
สองห่อ
ห่อละห้าบาท
อืมอืมโอเคเอาโอ้ my god ไปทำนี่ละ <laughs>